เสือเกะมือแท้หลวงพ่อพัฒน์ ไม้พยุงแท้ ตอกเลขโค้ดเลขที่171ของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ เสือเกะมือนะครับ ไม้พยุงแท้นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ